เวลามี verb สองตัวชนกันได้เลยค่ะ ควรจะผันยังไงนะฮะ ดูโจทย์ข้อนี้ค่ะคำว่า need อยู่ข้างหน้าเป็น verb นะคะเขาบอกว่า we will need the amount of paper used in our factory นะคะต่อคำว่า decrease หรือว่า to หรือว่า ed หรือ ing ค่ะ ลองเดากันนะคะทุกคนฟังนะคะเวลาที่มี verb สองตัวใช้คำว่า need เป็น v จุดนะคะบวกใน choice เป็น v จุดทุกคำเลยค่ะมี ed บ้าง ing บ้าง แปลไม่ออกช่างมันแต่ว่าทุกคนค่ะจำไว้เลยนะท่องกลอนครูดิวนะคะ สอนว่า want wish need desire refuse decline ต้องใส่ to ตามแล้วนะคะอีกทีนึงค่ะ want wish need desire refuse decline ต้องใส่ to ตามนะคะว่า want กับ wish กับ need แปลว่าต้องการหมดเลยค่ะ desire ต้องการเหมือนกัน และ refuse ปฏิเสธ decline นะคะต้องใส่ to ตามทั้งคู่ โอเคไหมคะแสดงว่านี้ข้างบนเนี่ยต้องมี to คั่นข้างหลังค่ะ แต่ว่า need to decrease นะคะตอบข้อ 2ค่ะ B boy ใครตอบถูกก็คอมเมนต์มาหน่อยสิคะส่วนใครตอบผิดเนี่ย เธออย่าลืมนะท่องก่อนค่ะ want wish need desire refuse decline ต้องใส่ to ตาม